ครับสำหรับขั้นตอนการเอาไฟล์ Excel นะครับมาแสดงผลในหน้าเว็บไซต์นะครับ โดยการฝังโค้ดนะครับ ให้เราเข้า Google Drive ของเรานะครับ พออยู่ในหน้า Google Drive แล้วนะครับ ให้ไปที่ปุ่มใหม่นะครับ แล้วก็ไปเลือกอัปโหลดไฟล์ครับ และไปหาไฟล์ ที่เป็น โอ สิบ โอ เก้า โอ สิบ นะครับ ที่เป็นไฟล์ Excel ที่เราจะไปเผยแพร่นะครับ ยกตัวอย่าง โอ เก้า นะครับ ให้อัพไฟล์ขึ้นไปเลยนะครับ กดที่ปุ่ม Open ครับ ไฟล์ก็จะทำการอัปโหลดนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มากด refresh ได้นะครับ ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับที่ไฟล์นะครับ แล้วทำการ เปิดด้วย Google Sheet นะครับ ครับจากนั้นนะครับเราจะเผยแพร่นะครับ โดยที่ไปที่ไฟล์ครับ แล้วเลือกไปที่ แชร์นะครับ แล้วก็เลือกเผยแพร่ไปยังเว็บนะครับ จากนั้นนะครับให้เอาลิงก์นะครับ เปลี่ยนจากลิงก์นะครับเป็นฝังนะครับ ฝังที่หน้าเว็บนะครับ เราสามารถเลือกว่าเราจะให้ แสดงทั้งเอกสารหรือเฉพาะชีตที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับจะให้แสดงที่ ไอ ที เอ โอ เก้า นะครับ จากนั้นครับกดปุ่มเผยแพร่ครับ ก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอบว่าโอเค ก็จะมีโค้ดฝังขึ้นมาตรงนี้นะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ เราจะเอาไปใช้ในเว็บไซต์นะครับของทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ โดยที่เราคลิกนะครับ แล้วก็คำแนะนำอยู่ข้างล่างนะครับ คือกด คอนโทรล ซี นะครับ เพื่อคัดเลือกครับ ได้โค้ดแล้วนะครับ ต่อไปครับปิดได้เลยนะครับ ไปที่ เว็บไซต์นะครับของทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ขออนุญาตวางไว้ในโปรแกรม Microsoft Word ก่อนนะครับ โค้ดเมื่อกี้นะครับที่คัดลอกมานะครับ คือส่วนนี้นะครับ ขอวางใน Word ก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีการคัดลอกรหัสผ่านอีกนะครับ เดี๋ยวตัวคัดลอกนี้จะหายไปนะค่อยกลับมาคัดนะครับ ต่อไปครับเข้าเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วไปเลือกที่ โรงเรียนของเรานะครับ เลื่อนไปด้านล่างนะครับ ครับไปเลือกที่โรงเรียนของเรานะครับ ขอยกตัวอย่างโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยาสารนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ เมนูที่เราจะเอาไปไว้นะครับ ว่าเราจะให้เผยแพร่ที่ไหนนะครับ ผมขอเอาไว้ที่เมนูด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ไปที่ปุ่มเพิ่มรายการนะครับ ใส่หัวเรื่องที่เราต้องการนะครับ ผมจะใส่ว่าทดสอบนะครับ ให้คุณครูไปลบออกทีหลังนะครับ ทีนี้โค้ดที่เราฝังไว้นะครับ ให้เราไปดูที่ view นะครับ แล้วก็เลือกที่ source นะครับ เอาโค้ดที่เรา วางไว้ใน Microsoft Word เมื่อกี้นะครับ จากลิงก์นะครับ ที่ทำเป็นโค้ดฝังนะครับ iframe นะครับ คัดลอกครับ แล้วก็มาวางใน source ตรงนี้ครับ กดโอเคครับ ต่อไปนะครับ กดสถานะเป็นเปิดนะครับ เป็นเปิด แล้วก็กด บันทึกครับ ไปดูว่าเมนูด้านซ้ายเรานะครับ หลังจากที่เตือนแล้วนะครับ เตือนว่าเสร็จแล้วนะครับ ไปดูเมนูด้านซ้ายนะครับ เมื่อกี้ผมสร้างเมนูชื่อทดสอบนะครับ กดที่ทดสอบนะครับ ผลของ ไอ ที เอ ก็จะขึ้นมา สังเกตว่านะครับ มันจะมี การแสดงผลที่ ไม่เต็มหน้าจอนะครับ ตรงนี้เราแก้ไขได้นะครับ กลับไปที่รายการจัดการนะครับ เมนูจัดการ จัดการระบบนะครับ แล้วก็ไปที่ ไปที่ปุ่มจัดการเมนูด้านซ้ายนะครับ เมื่อกี้นี้ใช้ชื่อว่า ทดสอบนะครับ ตามหาชื่อทดสอบนะครับ
เต็ม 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 วันไหน เลือกเพลงให้หน่อย
ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแก้ไขครับ เราจะมาเปลี่ยนโค้ด iframe ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ View แล้วก็ Source นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราไม่ต้องกลับมาเปลี่ยนอีกนะครับ ให้ความกว้างตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เปลี่ยนจาก สามร้อย นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น สามร้อย นะครับ ส่วน Height นะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ เราเอาสัก หนึ่งพัน นะครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ไปดูผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า แสดงผลตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ ทดสอบนะครับ การแสดงผลก็จะกว้างขึ้นนะครับ โอ สิบ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ